สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าบ้านสวนทิพย์สมบัตินะครับ วันนี้มาพบกันว่าด้วยนะครับ พันธุ์พ่อพันธุ์ไก่นะครับ โรสไทยนะครับ หรือว่าโรสปศุสัตว์นะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งจองได้นะครับ ตัวนี้ทนายรับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้เลี้ยงมาได้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ตอนสั่งก็สั่งแบบว่าตัวผู้ห้าตัวตัวเมียสิบตัวนะครับ อ่า คนขายแถมมาสองตัวเป็นสิบเจ็ดตัวนะครับ แต่เลี้ยงเลี้ยงไปนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับ ปรากฏว่ากลายเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะมาปล่อยนะครับ ปล่อยตัวผู้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีพ่อพันธุ์นะครับ ไก่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ไก่ไข่นะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ เราก็เลยจะปล่อยนะครับ พ่อพันธุ์ไก่โรสปศุสัตว์นะครับ ตอนนี้อายุประมาณ
พ่อนี่พ่อทำอะไรอยู่
สามเดือนนะครับ ก็เดือนมิถุนายนนะครับ ตัวละสามร้อยนะครับ กรกฎานะครับ ก็เดือนละสี่ร้อยนะครับ
พ่อนี่พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
สิงหาพร้อมผสมพันธุ์นะครับ ก็เดือนละห้าร้อยต่อตัวนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมาผสมกับเจ้าพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ไข่ที่ซื้อมานะครับ ตอนแรกนะครับ เพราะว่าตอนซื้อมาก็จะมีแต่ตัวเมียนะครับ ก็เลยจะเอารถไทยนะครับ หรือว่ารถอเมริกานะครับ ที่กรมปศุสัตว์มาพัฒนาสายพันธุ์ มาเลี้ยงในเมืองไทยมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ อ่า ถามว่าตัวนี้นะครับ หลังจากซื้อมาเราได้ให้วัคซีนไหม ก็ตอบตรงๆเลยนะครับ ตอนซื้อมาคนขายก็บอกว่าให้แค่วัคซีนรวมนะครับ หลังซื้อเราก็ไม่ได้ให้วัคซีนเลยนะครับ เพราะว่า อ่า เราเลี้ยงเพื่อคัดสายพันธุ์นะครับ ตัวไหนรอดนะครับ ก็คือถือว่าภูมิคุ้มกันผ่านนะครับ เหมาะสำหรับการเลี้ยง อ่า ที่ศรีสะเกษบ้านเรานะครับ ส่วนวิตามินนะครับ เดือนแรกก็ให้ไบโอนะครับ บี สิบสอง นะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วก็ให้ตัวนี้นะครับ เป็นบอระเพ็ดนะครับ หมักพร้อมกับฟางแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ สกัดด้วยสุราชุมชนนะครับ บ้านสบายนะครับ ก็เป็นตัวยาในการป้องกันหวัดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ให้วิตามินนะครับแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกนะครับ หรือว่าอากาศเปลี่ยนเราค่อยให้นะครับ วิตามินนะอ่า ค่อยให้เจ้าตัวนี้นะครับ บรเพชรหมักสุรากลั่นชุมชนนะครับ ข้อดีนะครับ จากที่เราเลี้ยงก็คือจะมีทั้งตัวที่โตเร็วนะครับยีนเด่นแล้วก็ ตัวที่เป็นเจ้าขี้โลกนะครับอย่างเช่นเจ้าขี้โลกตัวนี้นะครับ ก็จะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็เป็นธรรมดาของ สิ่งมีชีวิตนะครับที่มีทั้งยีนเด่นและยีนด้อยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าคนไหนนะครับจองก่อนนะครับก็ มาเลือกก่อนก็รับ ยีนเด่น โตเร็วนะครับ ไปเลยนะครับ ศรีสะเกษส่งฟรีนะครับ บ้านน้ำ บ้านสบายกับ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับนัดรับที่อำเภอหรือว่าอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ถ้าต่างจังหวัด อันนี้เราก็ยังไม่เคยส่งนะครับแต่ที่ซื้อมานะครับค่าส่งประมาณ ห้าร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับจับจองพ่อพันธุ์ ไก่ไข่นะครับ เพื่อไป ขยายพันธุ์กับแม่พันธุ์แม่ แม่ไก่ไข่นะครับ เพื่อที่จะได้มี ลูกไก่ไข่นะครับไว้เลี้ยง ในอนาคตจะได้ไม่ต้องไปซื้อ พันธุ์ไข่ไก่นะครับจากพ่อค้านะครับ ก็สั่งจองมาได้นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ